ชีวิตในวันต่อวัน สู้ตากแดดตากลม ตากฝนแค่พอประทัง ต่างคนต่างมีฝัน แต่ว่าในปัจจุบัน หวังแค่คนข้างหลัง ได้กินดีไว้ก่อน หวังไว้แค่พอยาทราย ใครกินอิ่มไม่รู้เท่านี้ก็มีพลัง กูยังแบกความหวังของคนที่อยู่ข้างหลัง และก็จะทำให้สำเร็จในเร็ววัน และจะทำมันให้ดีที่สุด
ชีวิตกูวันต่อวัน สู้ตากแดดตากลมตากฝนแค่พอประทัง ต่างเคยมี
บางอย่างจะสอนให้รู้ว่า ไม่มีอะไรอยู่กับเราได้ตลอดไป สิ่งไหนที่ควบคุมไม่ได้ ก็ควรจะปล่อยมันไป เพราะสุดท้าย